YS ยังซันนะโอเคเมื่อกี้คลิปที่2นะครับเมื่อพี่ก็ตัดสายมาแล้วโอเคเราก็ต้องทดลองให้พี่เขาดูว่ามันเป็นปัญหาที่ Sensor หรือเปล่านะครับผมก็เลยต้องหยิบตัวนี้มาตัวหนึ่งนะครับนี่ นะครับนี้ผมจะเอาตัวนี้เป็น main เข้ากับตัว main ไฟหม้อแปลง ผมจะต้องตัดสายก่อน บอกสายก่อนครับ นะครับบอกสายก่อนนะครับ บอกสายเพื่อจะไปจ้ำกับตัวที่เขาตัดมาแล้ว โอเคเห็นไหมครับ ผมบอกได้เลยว่านี่ครับเนื้อทองแดงของสายไฟของทาง YS ยังซันเนี่ยโอ้โหนะครับเนื้อเต็มๆนะครับ ถ้าเป็นสายดำแดงที่เราเห็นเนี่ยฝอยนิดนึง นะครับเหมือนเราไปบีบน้ำไว้อะสายไฟน้อยครับกระแสที่ไหลออกไปก็น้อยอันนี้เต็มๆโอเคเดี๋ยวผมจะเข้า ตัวนี้ก่อนนะครับ สีขาวของตัว Sensor twin door หรือสีขาวของตัวบานเดี่ยวนะครับก็ตัวนี้ครับ ก็มันจะเป็น main ไฟที่รับจากตัวหม้อแปลงนะครับแถบสีดำนะครับเดี๋ยวผมเอาเป็นบวกแล้วกัน อันนี้ผมก็ต้องหาสายสีดำตรงนี้นะครับว่าแถบสีดำมันเป็นบวกไหมนะครับเดี๋ยวผมหาก่อน นะครับโอเคผมเจอแล้วตัวนี้เป็นแถบสีดำเป็นบวกนะครับเดี๋ยวผมจะมัด อันนี้คือการทดลองนะ ทดลองนะครับ เข้าก่อนเป็นบวกนะครับ ฝั่งนี้ผมใส่ผิดเห็นไหมครับเนี่ยคือถ้าตัดสายเนี่ยปัญหาคือ <laughs> การที่เราต้องมา mark สายใหม่ว่าบวกลบเนี่ย ปัญหาเกิดเลยถ้าเราไม่ได้ mark ไว้ตั้งแต่แรกเนี่ย มันจะหาไล่สายแล้วบวกลบลำบาก แล้วมันจะทำให้ Sensor ช็อตด้วยนะครับ พยายามถ้าไม่ตัดก็ดีครับ หรือตัดแล้วก็ต้องเก็บสติ๊กเกอร์ที่ main ไฟว่าเป็นไฟบวกไฟลบขาเข้าดูก่อนครับเนี่ย เนี่ยโอเค นี่ผมต่อแล้วอาทีแล้วผมก็จะหาตัว สายไฟสักเส้นหนึ่ง ไฟสักอันหนึ่งไฟสักอันหนึ่งที่ผมทำไว้ละเดี๋ยวผมจะมาลองต่อดูนะครับ ลองต่อดูว่าของพี่เขาจะค้างอย่างที่พี่เขาว่าหรือเปล่า เนี่ยตัดดูสดๆเลยนะ ขาดด้วย สายมัน นะครับ โอเคกดมานะเดี๋ยวตัดสายก่อน นะครับก็มาลองดูกันเลยนะครับว่าไฟมันจะติดหรือไม่ โอเค เดี๋ยวคลิปอาจจะยาวไปเดี๋ยวผมอาจจะต้องตัดต่อนะครับโอเค อันนี้ผมใส่ผิดเห็นไหมเนี่ยนี่คือแค่นี้ก็ผิดแล้วเนี่ยผิดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดู EP ที่3ครับ